เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจไปในทันทีครับกับควันหลงของงาน เอฟ เอ Thailand Award ครับงานที่จัดขึ้นเพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติให้กับบรรดาบุคลากรในวงการฟุตบอลไทยครับซึ่งหนึ่งในรางวัลที่เรียกได้ว่ากลายเป็นที่พูดถึงเป็นวงกว้างมากๆก็คือการขึ้นมาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของนิโก้นิโคลัสมิเคลสันครับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ครับที่สร้างสถิติเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยคนแรกด้วยที่คว้ารางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีเกิดอะไรขึ้นครับสัญญาณนี้บอกอะไรครับเพราะมันพ่วงไปถึงประเด็นว่าณปัจจุบันเนี่ย ทีมชาติในย่านอาเซียนกำลังประสบปัญหาสร้างนักเตะชั้นยอดได้น้อยลงไม่ใช่แค่ในประเทศไทยครับตอนนี้ลุกลามไปถึงมาเลอินโดและก็เวียดนามแล้วเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไปในทันทีครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับกับประเด็นเรื่องของงาน เอฟ เอ Thailand Award สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า งานนี้เนี่ยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมานับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะณปัจจุบันก็มีการแจกรางวัลนะครับเพื่อเป็นการยกย่องคนในวงการฟุตบอลไทยซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีการมอบรางวัลนะครับเยอะถึง สามสิบสอง รางวัลแห่งความสำเร็จนะ ซึ่งหนึ่งในรางวัลใหญ่ของงานนี้ก็คือรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหกลายเป็นว่านี่คือเหตุการณ์พลิกประวัติศาสตร์สำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าคนที่สามารถคว้ารางวัลที่ใหญ่ที่สุดในการจัดงานนี้ไปครองได้สำเร็จเนี่ย ตกเป็นของนิโก้นิโคลัสมิเคลสันนะครับกับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีหรือ Main Player of the Year สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งก็เป็นไปตามคาดแหละ หลายฝ่ายก็คิดว่านิโก้น่าจะเหมาะสมที่สุดในปีนี้นะครับแล้วก็ด้วยผลงานของเจ้าตัวด้วยล่ะนิโก้เองก็มีส่วนสำคัญนะครับในการช่วยทีมชาติไทยในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับแถมผลงานในระดับสโมสรครับกับ โอ บี โอเดนเซ่นะครับเจ้าตัวก็ลงเล่นไป สามสิบเอ็ด นัดทำไป หก แอสซิสต์นะครับและแน่นอนนะปัจจุบันก็ได้ย้ายไปร่วมเล่นนะครับในลีกรองของเยอรมันแล้วด้วยนะครับแต่นี่เป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ใหม่เลยนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่า นิโก้จารึกว่าเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยคนแรกนะครับนับตั้งแต่ บันทึกไว้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ สองพันสิบเจ็ด เป็นชนาธิปได้ สองพันสิบแปด ชนาธิปได้รางวัลนะ สองพันสิบเก้า เป็นธีราทร สองพันยี่สิบ เป็นสุมัญญาปุริสายนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เป็นธีราทร สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เป็นธีราทรนะครับ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก่อนเข้าสู่ยุคสมัยของนิโก้ก็คือเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับดังนั้นการคว้ารางวัลครั้งนี้ของนิโก้เนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะครับที่นักเตะที่ได้รางวัลนี้นะครับอย่างนิโก้เนี่ย ไม่เคยเล่นในไทยลีกมาก่อนแม้แต่เกมเดียวนะครับแล้วก็เติบโตใน ระบบฟุตบอลอาชีพจากต่างประเทศเนาะ เล่นในลีกนอร์เวย์นะครับกระโดดมาเล่นเดนมาร์กแล้วก็เยอรมันอย่างชัดเจนนะ นี่คือสิ่งที่ผมเองรู้สึกแบบเออมันก็เป็นสีสันใหม่ๆที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยเหมือนกันนะว่าโอ้โหณตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับเรื่องของฟุตบอลชายนะ กลับกลายเป็นว่าคนที่ได้รางวัลเนี่ยไม่เคยเล่นไทยลีกมาก่อนนะครับมันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างก็ได้นะพอผมเปิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่แค่ปัญหาของวงการฟุตบอลไทยอย่างเดียวเท่านั้นนะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญหน้านะครับกับวิกฤตใหม่โดยเฉพาะในย่านอาเซียนเนี่ย เรื่องของการสร้างนักฟุตบอลนะครับ ชั้นยอดขึ้นมาเนี่ย ดูเหมือนจะ ลดน้อยถอยลงไปทุกขณะนะครับเอาอย่างวงการฟุตบอลไทยของเราแล้วกันนะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับสัก สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะมักมีผู้เล่นที่เป็นนักเตะท้องถิ่นนักเตะทีมชาติไทยที่สามารถไปสร้างผลงานนะครับเติบโตในไทยลีกแล้วก็ไปต่อยอดในลีกต่างประเทศนะครับที่จับต้องได้ก็คือชนาธิปธีราทรหรืออาสุภโชคธีรศิลป์อะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงหลังที่ผ่านมานะครับก็ด้วยหลายๆโปรเจกต์เนาะ นักเตะไทยของเราที่ถูกส่งไปเล่นในญี่ปุ่นเนี่ย โห แทบจะหาโอกาสลงในการแข่งขันลีกสูงสุดของญี่ปุ่นอย่างเจลีกไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ต้องยอมรับนะอย่างเคสของสุภโชคนี่ก็ตกชั้น ร่วมมากับซัปโปโรณปัจจุบันเนี่ยหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับแต่ก็ ยังไม่มีสัญญาว่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะยังเป็นตัวสำรองอย่างต่อเนื่องแล้วก็ซัปโปโรก็ทำผลงานขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ที่อีกคนหนึ่งก็คือเจ้าฟ้องปรเมศวร์ อาจวิไลนะครับที่ไปเล่นกับจูบิโลอิวาตะเนี่ยนี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะที่ผมคิดว่าเออกับบอลไทยเนี่ยวันนี้ การสร้างนักฟุตบอลที่เป็นนักเตะทีมชาติไทยของเราเนี่ยไม่รู้เกิดปัญหาอะไรระบบเราไม่เข้มข้นหรือเปล่าหรือว่านักเตะ อาจจะ แบบพัฒนาฝีเท้าไม่ทันยุคทันสมัยหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็ส่งผลต่อในแง่ภาพรวมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราด้วยนะที่ณปัจจุบันเนี่ยนะอย่างในเกมนัดล่าสุดที่เราบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานเนี่ยนะครับก็แพ้นิโก้ไม่ได้ไปนะครับนิโก้กำลังคุยเรื่อง สัญญากับสโมสรใหม่อยู่นะครับพอขาดตัวหลักๆแล้วก็มาใช้ผู้เล่นที่เป็นนักเตะไทยซะส่วนใหญ่เนี่ยผลงานมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเหมือนสักประมาณ หกเจ็ด ปีหรือ สิบ ปีที่แล้วนี่คือภาพสะท้อนอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับและผมย้ำเลยนะว่าปัญหานี้ ไม่ได้เกิดแค่ในประเทศไทยครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยนะเราก็จะเห็นข่าวอย่าง ทีมชาติมาเลเซียล่าสุดนะครับที่ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาพอสมควรนะครับเพราะว่า อยู่ดีๆก็มีการถอนตัวนะครับออกจากการแข่งขันคาฟ่าคัพ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ด้วยประเด็นที่เรียกได้ว่าชาวอาเซียนเองก็ส่ายหัวตามๆกันเลยนะครับด้วยเหตุผลของสมาคมมาเลเซียที่บอกว่า ไม่สามารถที่จะรวบรวมผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับมาเล่นให้กับมาเลได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในตารางฟีฟ่าเดย์นะครับเรื่องนี้เนี่ยโค้ชมาเลอย่างปีเตอร์ คาชามอฟสกี้เองก็ออกมาบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปแข่งหรอกนะก็มันก็จะได้เป็นการดีด้วยมาโฟกัสในเรื่องของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกด้วยเพราะว่ามีภาษีดีนะครับถล่มชนะเวียดนามมาอะไรเงี้ยก็โดนชาวอาเซียนค่อนขอนเหมือนกันว่าเฮ้ย ทำไมนักเตะในระดับ อาเซียนเนี่ยเอาดีๆจริงๆจังๆมันไม่มีเลยเหรอหรือวันนี้เนี่ยหลายทีมไม่คิดจะพัฒนานักเตะในประเทศตัวเองนะครับว่าแล้วอินโดนีเซียก็โดนกับเขาด้วยนะครับเพราะว่าผมเห็นอยู่นะก็โดนแซวโดนอัมอยู่ในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์อาเซียนเนาะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนะครับแม้ว่าจะไปจัดกันที่เกโรลาบุงกาโนนะครับหรือชื่อเดิมคือเสนายันที่เราคุ้นเคยเนี่ยแล้วก็มีความจุกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งแต่ว่าในเกมที่อินโดนีเซียนะครับลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์นะอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสาม เนี่ยมีคนดูแค่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คนเองซึ่งมันแตกต่างกับทีมชุดใหญ่เลยชุดใหญ่เนี่ยโอ้โหเต็มเลยแต่ชุดใหญ่อย่าลืมว่าเป็นการรวบรวมทีมนะครับเป็นกลุ่มผู้เล่นลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติเข้ามาแต่กับระดับเยาวชนเนี่ยนะครับ แฟนๆอินโดนีเซียก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ถึงขั้นที่ทางนายกสมาคมของอินโดนีเซียอย่างเอริกโทเฮียก็ออกมายอมรับว่าเออแฟนบอลก็หายไปเยอะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังหรืออาจจะเป็นเพราะว่าอินโดเจอกับบรูไนที่แฟนบอลหลายคนคิดไว้แล้วว่ายังไงก็น่าจะถล่มทลายชนะสบายๆอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมว่าอันนี้ก็เป็นกระแสหนึ่งที่น่าเป็นห่วงแบบโคตรๆเลยนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนดูฟุตบอลไทยนะผมก็รู้สึกได้ว่าเออหลังๆในแง่ของการพัฒนานักเตะไทยของเราเนี่ยวันนี้เนี่ย อาจจะตามรุ่นพี่ที่กำลังจะเลิกเล่นหลายคนไม่ทันเหมือนกันนะ ก็ต้องบอกเลยว่า อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีซึ่งซึ่งประเด็นของนิโก้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะที่วันนี้เรามีนักเตะลูกครึ่งที่คว้ารางวัลแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้เกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยก็คือ เราต้องเร่งปรับใหม่นะครับถ้าเราสร้างนักเตะไม่ทันเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ในย่านเอเชียที่เราจะตามไม่ทันเหมือนกันในย่านอาเซียนนี่ก็น่าเป็นห่วงเราก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าหลายชาติก็เริ่ม เดินนโยบายลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมาพูดคุยกันแบบเปิดอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าการเพิ่มโควต้านะครับนักเตะต่างชาติในไทยลีกเนี่ยจะกระทบนะครับผู้เล่นไทยหรือไม่หรือผู้เล่นไทยวันนี้เนี่ย อาจจะฝีเท้าไม่ได้ดีพอนะครับที่จะคว้ารางวัลนะครับอย่างนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของ เอฟ เอ Thailand ไปอีกหลายปีก็ได้นะอันนี้น่าเป็นห่วงและก็น่าสนใจนะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่พูดเลยนะครับแล้วก็อยากจะพูดเหมือนกันเพราะว่าไหนๆก็พูดถึงเรื่องของโครงสร้างฟุตบอลในระดับเยาวชนแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เปิดประเด็นเรื่องของทีม ยู ยี่สิบสาม ปีทีมชาติไทยเลยครับที่ณปัจจุบันเนี่ยไปเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องที่อินโดแล้วนะครับเพื่อลุยศึกฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมชุดนี้อย่างที่เรารู้เราทราบนะครับก็อยู่ภายใต้การคุมทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเป็นชุดที่ผมมองว่ามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือคนไม่ค่อยคาดหวังไม่ค่อยสนใจนะครับอันนี้เป็นข้อดีนะเพราะช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า แฟนๆบอลก็เริ่มถอดถอดความคาดหวังไปเยอะนะครับกับหลายชุดหลายทีมชาติที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะว่าผลงานมันไม่ค่อยได้เป็นไปตามเป้าสักเท่าไหร่ซึ่งก็เป็นข้อดีแล้วกันนะครับก็สำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีของเราเนี่ยจะประเดิมสนามนัดแรกนี้ต้องรอถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับ จะเจอกับติมอร์เลสเตนะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกา ที่สนาม Patriot Stadium นะครับและอีกหนึ่งเกมก็คือยี่สิบสองกรกฎาคมเจอกับเมียนมา ยู ยี่สิบสาม ที่ Patriot Stadium เหมือนกันนะครับโดยในรอบนี้นะครับก็จะเอาแชมป์กลุ่มเข้าสู่รอบรองและอันดับสองที่ดีที่สุดจากสามกลุ่มนะครับรวมเป็นสี่ทีมเข้าสู่รอบรองและจะแข่งขันในวันที่ยี่สิบห้านัดชิงเล่นวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเป็นการดีเหมือนกันนะครับไม่อยากกดดันและน้องๆทีมชาติไทยหลังๆก็เจอกดดันหนักนะครับช่วงนี้กระแสกีฬาต่างๆก็เริ่มจะกลับมาแล้วโดยเฉพาะฟุตบอลไทยของเรานะครับผมขออนุญาตปิดท้ายครับกับโครงการดีๆอย่าง Go to Go จากฝันสู่แชมป์โดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติปลุกกระแสวงการฟุตบอลไทยให้ลุกโชนอีกครั้งหวังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน สิบถึงสิบสอง ปีในโครงการ Go to Go จากฝันสู่แชมป์เดินสาย สี่ จังหวัดทั่วประเทศไทยอยุธยาเชียงรายภูเก็ตขอนแก่นโดยมี สี่ โค้ช สี่ ตำแหน่งนำทีมโดยโค้ชอ่ำอมรินทร์ยาวดำในตำแหน่งผู้รักษาประตูโค้ชดำกฤษดาเพี้ยนดิตในตำแหน่งกองหลังโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดในตำแหน่งกองกลางและโค้ชเบิร์ดสุธีสุขสมกิจในตำแหน่งกองหน้าสอนน้องๆในแต่ละตำแหน่งพร้อมมีวิทยากรบรรยายเรื่องนอกสนามเพื่อปั้นสู่ทีมชาตินอกจากนั้นยังมีการแจกลูกฟุตบอล Mountain ให้เด็กๆทุกคนที่เข้าร่วมโครงการอีก แปดร้อย ลูกด้วยกัน และนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับ คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ